สำหรับช่างมือใหม่เองเลยเนี่ยมาลองดูกันนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอดอ่ะ
อยากได้เครื่องเชื่อมสักเครื่องเนี่ยผมก็ต้อง search ใน
ครับ
Google แล้ว
อ่ะฮะถูกต้อง
แล้วก็จะเจอเครื่องเชื่อมที่มีราคาถูกแต่ว่าความลังเลก็คือการรับประกันล่ะ
ครับ
ระยะเวลาการใช้งานเนี่ยฮะมันจะยาวนานแค่ไหน
ครับ
หรือว่า
ครับผม
ความปลอดภัยนะครับ
ครับ ผมอยากจะให้ผู้ใช้งานเนี่ยคำนึงถึงความสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องบริษัทที่นำเข้านะครับมีความน่าเชื่อถือมากขนาดไหนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยวันนี้เนี่ยมีตัวรุ่นเนี่ยมาเป็น ALPHA นะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่เลยนะครับถือว่าเป็นเครื่องเชื่อมที่มีราคาที่ถือว่าไม่ไม่ไม่สูงมากนะครับ เหมาะกับงาน ดี ไอ วาย อย่างจะซื้อไปไว้ใช้ในบ้านเผื่อบางทีเราอาจจะหัดเชื่อมนะแต่ว่าไม่อยากจะลงทุนอะไรที่สูงมากนะครับผมว่าตัวเนี้ยผมว่าเหมาะสมในยุคสภาพนี้เลยใช่
อืม อ่าใช่ครับ ครับผม ซึ่งตัวนี้มันรับประกันอยู่หนึ่งปีป่ะฮะ เดี๋ยวผมขอ
ใช่ครับผมตัวนี้เป็นรับประกันหนึ่งปีนะครับ
เป็นหน้าจอดิจิตอลด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมใช่ครับ
การปรับก็น่าจะ
ง่ายง่ายอ่า
ง่ายสำหรับ มือใหม่
สำหรับช่างมือใหม่เองเลยเนี่ยมาลองดูกันนะครับว่าจะผ่านไม่ผ่านจะรอดหรือไม่รอดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เราไม่ต้องไปกังวลนะฮะว่ารอยเชื่อมเนี่ยจะติดหรือไม่ติดนะฮะหรือว่าจะทะลุหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยเราหาเหล็กมา test ก่อนนะ test ลองเชื่อมลากยาวๆดูนะครับลองปรับเปลี่ยนใช้แอมป์ที่สูงใช้ขนาดลวดเชื่อมที่ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงนะลองปรับให้มันเกิดความสัมพันธ์กันในการเดินในการในการใช้แอมป์ในการใช้วัสดุเหล็กหนาอะไรพวกนี้ในการเชื่อมกันนะครับ นะครับก็สำหรับบอลเนี่ยน่าถือว่าเป็นมือใหม่ถือว่าโอเคนะก็อยากจะถามความรู้สึกนะครับว่าครั้งแรกที่มาจับหัวเชื่อมแล้วเชื่อมเนี่ยจริงๆเลยเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะลองเล่าให้ท่าน
ได้ครับผมก็
ฟังฟังดู
คือผมบอกก่อนว่าผมไม่เคยจับเครื่องเชื่อมแล้วก็มาเชื่อมเลยนะฮะนะครับ อันนี้คือครั้งแรกเลย
ครับ
ก็ในใจก่อนที่จะเชื่อมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะต้องยาก
อ่า
เกี่ยวกับการจับจังหวะไฟ
ไฟอ่า
เราจะมองเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราใส่หน้ากากแล้วก็ลองเชื่อมจริงเนี่ยเอ๊ะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ
อ่าอ่า ใช่ครับ
มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้เราพอทำได้
ใช่ใช่
ที่เหลือคือมันเหมือนที่พี่หนุ่มบอกจริง ๆครับ
อ่าอ่า
คือจังหวะ
อ่า
จังหวะที่เราเอาลวดลงไป แล้วก็จังหวะที่เราเอ่อเดินแนว
อ่า อ่าฮะ
มันต้องสัมพันธ์กัน
ใช่อ่าฮะ
ที่เหลือคือเอ่อเราฝึกแล้ว
ใช่
ผมไม่ได้ตั้งใจจะเป็นช่างอะไรหรอกนะแต่ว่าถ้าเราสามารถซ่อมแซมอะไรในบ้านได้เนี่ย
อ่าฮะฮะ ครับผมนิดๆหน่อยๆก็ได้ใช่ใช่ใช่
เราก็ ใช่ครับ แล้ว เครื่องเชื่อมเนี่ยราคาไม่ถึง สองพัน เลยฮะ
ใช่ครับผม
ผมว่าเรามีติดบ้านไว้สักตัวหนึ่งเนี่ยเป็นประโยชน์นะฮะ
ใช่ครับผมก็ขอฝากตัวยี่ห้อเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ ALPHA ตัวนี้ไว้นะครับโอเคนะครับ
ได้ครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หนุ่มมากเลยนะครับ
ครับผมได้ครับยินดีครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ